อำเภอท่ามะกาเป็นอำเภอขนาดใหญ่ มีประชากร 48,567 คน สำรวจในปีพุทธศักราช 2493 เด็กที่เรียนจบชั้นสูงสุดของโรงเรียน แล้วปรารถนาจะเรียนต่อในชั้นสูงขึ้นไป ก็ต้องเดินทางไปเรียนที่ตัวจังหวัดกาญจนบุรีบ้าง โรงเรียนประจำอำเภอบ้านโป่งบ้าง คณะกรรมการอำเภอท่ามะกา ได้ทำรายการขอเปิดโรงเรียนชั้นมัธยมศึกษา ไปยังจังหวัดและกระทรวงศึกษาธิการ จนได้รับอนุญาตจากกระทรวงศึกษาธิการ ให้จัดตั้งโรงเรียนประจำอำเภอขึ้น 1 โรงเรียน นายวังชูวงศ์ นายอำเภอท่ามะกา นายชื่น มากรอง ศึกษาธิการอำเภอท่ามะกา นายประเสริฐ โรจนวิเชียร ผู้รักษาการแทนครูใหญ่ ได้ดำเนินการเปิดภาคเรียนเป็นการภายใน เมื่อวันที่ 3 สิงหาคม พุทธศักราช 2493 ขณะนั้นมีนักเรียนชาย 21 คน นักเรียนหญิง 1 คน รวม 22 คน ในวันเปิดภาคเรียน กิจการได้ดำเนินไปด้วยความเรียบร้อย ปัจจุบันโรงเรียนท่ามะกาวิทยาคม ตั้งอยู่เลขที่ 144 หมู่ 4 ถนนแสงชูโต ตำบลท่ามะกา อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต 8 เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดใหญ่ มีเนื้อที่ 43 ไร่ 65.7 ตารางวา เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย มีเขตพื้นที่บริการรวม 8 ตำบล ได้แก่ ตำบลท่ามะกา ตำบลดอนขมิ้น ตำบลหวายเหนียว ตำบลพงตึก ตำบลท่าเสา ตำบลท่าไม้ ตำบลดอนชะเอม และตำบลยางม่วงหมู่ 1 โรงเรียนท่ามะกาวิทยาคม มีอาคารสถานที่ดังนี้ อาคาร1สุพรรณิกา อาคาร2แก้วกัลยา อาคาร3อโศกาลัย อาคาร4ช่อชัยพฤกษ์ อาคาร5เจ้าคุณทองดำทมวรังสฤษฎิ์ อาคาร6พิทยาธร นอกจากนี้ยังประกอบไปด้วยอาคารพยาบาล อาคารธนาคารโรงเรียน อาคารห้องสมุด อาคารศิลปะ อาคารฝึกงาน อาคารจริยธรรม อาคารเกษตร อาคารหอประชุมสุทินศักดิ์ อาคารโรงอาหารโรงเรียน และอื่นๆโรงเรียนท่ามะกาวิทยาคม มีผู้มาดำรงตำแหน่งผู้บริหารดังนี้ นายวิชิตประสงค์เวช นายบุญเชาเชียงทอง นายวิรัตกล้าวิกัน นายเสรีสมมาตร นายอำนวยวิโรจนะ นายถนอมตระกุดแก้ว นายสมจิตคำชื่น นายนพเกียรติกองเกตใหญ่ นายจักริดแย้มสวน นายสำเนาโพทอง นายนรินทร์ชำนาญดู นายหงดีศรีเสน นายประทีปหวานชิด และนายสุริยะจันทร์สนอง รางวัลที่สร้างชื่อเสียงให้แก่โรงเรียน รางวัลสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขประเภทผลงานดีเด่น ปีการศึกษา 2560 รางวัลสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขประเภทผลงานดีเด่น ระดับทอง ปีการศึกษา 2561 รางวัลโรงเรียนคาร์บอนต่ำ ลดการใช้พลังงานไฟฟ้าที่โรงเรียน ปี 2562 รางวัลครูต้นแบบ การจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต ระดับประเทศ เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานส่งเสริมความประพฤตินักเรียน และนักศึกษาดีเด่น ระดับยอดเยี่ยม รางวัลครูดีไม่มีอบายมุขสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีการศึกษา 2562 รางวัลครูดีศรีเมืองกาญจน์ จังหวัดกาญจนบุรี รางวัลการประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรพัญญะ ระดับชั้นมัธยมศึกษา รางวัลข้าราชการและบุคลากรทางการศึกษาดีเด่น สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สรุปเหรียญรางวัลการแข่งงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ปี 2562 สรุปเหรียญรางวัลการแข่งงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ปี 2561 สรุปเหรียญรางวัลการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ปี 2560 รางวัลนักเรียนที่เข้าร่วมการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 17 ระดับชาติ